เอาละครับในรอบแรกนี่ครับเรามีเป็นผสาน Shaman ครับและก็ Healer พร้อมกับมี Windranger ฮะเดี๋ยวดึงมาดองไว้ก่อนนะฮะได้เล่นไปได้เล่นยังไงเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะ รอบแรกนี่ฮะเจอกับทีมไม่มีประสานฮะแล้วก็เรามี4ตัวฮะด้วยการที่เอา Shaman ลงมานะฮะทำให้มี Summoner ลงมาตัวหนึ่งนี่ก็อาจจะเป็น trick เล็กๆนะในการเล่นต้นเกมนะฮะท้ายๆเกมเนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนเป็นประสานอื่นก็ได้ฮะแต่เอา Shaman มาเล่นไปก่อนเพื่อที่ว่าเก็บแต้มเอาไว้ใช้ในช่วงท้ายๆเกมฮะในช่วงที่เราสุ่มตัวนั่นแหละอ่ะในรอบนี้ฮะเราชนะไปครับ ไอเทมอะไรครับเนี่ย <laughs> เอามาเป็นเสื้อก่อนละกันนะฮะ รอบที่2ครับ Chaos Knight 2ตัวนะฮะหยิบมาไว้ก่อนไปคู่กับอะไรไม่รู้ฮะแต่ถ้าไหน2ดาวเราจะไปทางนั้นนะฮะ รอบที่2เจอกับนักรบครับโอ้โหถึกเลยตั้งแต่ต้นเกมมาดูฮะว่า4ตัวของเราเนี่ยจะช่วยอะไรได้ไหมฮะแต่ฝั่งเขานี่ก็มีเป็นสตราด้าฮะมาลดเกาะได้นะครับแต่มานานเนี่ยก็ไม่ได้เด้งเร็วนักนะอ่ะตอนนี้ฮะเสียดัสเซลไป1และกับ Earth Spirit ของเขาฮะเรียบร้อยไปเหลือ2ตัวสุดท้ายฮะฝั่งเรายังมี Enchanted ให้ heal อยู่นะฮะก็ยังได้เปรียบและก็แม็กนัทฮะ buff ให้กับ Summoner ที่ปกติเนี่ยก็ตีแรงอยู่แล้วนะฮะในตอนแรกฮะตอนนี้ก็ตีแรงขึ้นไปอีกครับชนะไปในรอบนี้ครับ กังก้ามา2ตัว <laughs> วันนี้กังก้าจะได้ออกไหมนะกังก้าดูจากทีมแล้วนะฮะพอที่จะไปทาง Knight Healer ได้อยู่นะครับแต่กังก้านี่จะไปคู่กับใครฮะรวมทั้ง Windranger ด้วยนะฮะก็ยังไม่มีคู่นอกจากว่าไปคู่กับภาษาไร้หัวใจ Vengeful Spirit นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ตัดสินใจแล้วกันนะฮะเพราะว่ายังไม่2ดาวสักตัวอ่ะเดี๋ยวให้เกมเนี่ยมาตัดสินใจฮะรอบนี้เจอกับกำยำป่าเถื่อนลงเป็นเวล4เลยนะฮะก็รีบเลยรีบเลยแล้วแต่สไตล์คนเล่นนะฮะบางคนอาจจะเร่งเวลเพื่อที่ว่าจะไปเก็บกำยำนะฮะยิ่งมีตัวเยอะกำยำเนี่ยจะมีโอกาสฆ่าศัตรูได้เยอะนะฮะแต่ก็จะเสียสิทธิ์ในการสุ่มหาตัว2ดาวในช่วงต้นเกมไปนะอย่างที่เห็นฮะเขายังไม่2ดาวสักตัวฮะและฝั่งเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวเหมือนกันฮะหมาตายก็จบแล้วนะครับแพ้ไป ผมตัดสินใจเอา Vengeful Spirit ออกแล้วกันนะฮะอาจจะไม่ได้ไปทางไร้หัวใจหรือ Fallen แต่ Windranger เนี่ยก็ไปคู่กับ Vigilant Luna แล้วก็ไปทาง Knight ได้ครับแล้วก็มาฮะ Knight Chaos Knight ครับ2ดาวฮะ น่าจะไปทาง Knight Healer ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ไม่มีคนเล่น Knight แต่ก็อาจจะเสี่ยงๆหน่อยฮะมีไร้หัวใจ2ทีมฮะซึ่ง Knight เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แพ้ทาง Hunter ไร้หัวใจนะฮะโอเคครับตัดสินใจฮะเล่นเป็น Knight Healer แล้วกันตัวที่มีอยู่ก็ยังพอได้ใช้นะและรอบนี้ครับก็เจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะเหมือนกับทีมที่แล้วเลยฮะแต่เดี๋ยวผมเอา Villager ออกนะฮะ อย่างที่บอกฮะเราอาจจะไปทาง Knight คู่กับ Healer Villager ก็ไม่ได้ใช้ครับ และในรอบนี้ฮะเราก็สู้ไม่ได้ฮะฝั่งเขานี่มีตัว 2 ดาวนะฮะ แล้วก็มีบิสเนสแบ็คกระจายขนรัวๆแพ้ไปจ้า เดี๋ยวผมจะเน้นดาวไปก่อนนะฮะ และไอเทมในรอบนี้เนี่ยออกมาเป็น Paladin Sword พอดีเลยฮะ เราเล่นเป็นผสาน healer นะฮะ มันจะเพิ่มผล heal ด้วยนะฮะ ไม่ได้ให้คนที่ใช้นะ แต่ให้กับทั้งทีมนะฮะ ให้กับพันธมิตรเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเท่ากับว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องให้ตัวที่มี skill heal นะฮะ อ่ะ ตอนนี้ฮะกังก้ามา 2 ดาวฮะ กังก้า Chaos Knight กังก้า Chaos Knight ไปทาง Knight Swordsman ได้นะครับ แต่เสียดายครับเราหยิบมาเป็น Paladin Sword แล้ว <laughs> ถ้าไม่เล่น healer เนี่ยมันก็ยังไงอยู่นะฮะ เพราะงั้นครับผมอาจจะยอมตัดกังก้าออกไปจากทีมอีกแล้วนะ <laughs> อ่ะตอนนี้ครับ Chaos Knight ใหม่ตัวฮะ Dazzle ก็มาครับ ผมว่าเนี่ยน่าจะไปทาง Full Knight Full Healer เนี่ยได้อยู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าฝั่ง Hunter เนี่ยจะยิงเราเจาะเกาะเราเนี่ยเร็วแค่ไหนนะ และในรอบนี้ก็เจอกับ Hunter ฮะ Anti-Mage 2ดาว Chaos Knight skill ไม่ออกเลยฮะ damage หายไปเพียบเลย stun ก็ไม่ได้ stun skill ก็ไม่ได้ใช้ปีศาจก็เพิ่งจะทำงานในตอนนี้ฮะฆ่าไปได้ตัวหนึ่งตัวสุดท้ายฮะ Villager ไม่น่าจะสู้ไหวฮะ Dazzle ไม่มี damage ครับ แล้วก็ 2 ดาวอีกตัวหนึ่งฮะ Enchanted ครับ อ้าวมาอีกตัวฮะ Dazzle ฮะเปิดตัวมาสวย 2 ดาว 3 ตัวครับผม รอบนี้เราเจอกับทีมมีภาษานะฮะฝั่งผมนี่มี healer ขั้นหนึ่งแล้วนะฮะ2ดาว 3 ตัวฝั่งเขาก็ 2 ดาว 3 ตัวมี Anti-Mage มา burn mana ด้วยนะฮะ Enchanted นี้ตายไปแบบไม่ได้ heal ฮะ Chaos Knight ก็ไม่ได้ใช้ skill ดูเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยเราจะแพ้ทาง Anti-Mage สุดๆนะฮะเรียบร้อยแพ้ไป หรือว่าจะไปทาง Shaman ดีฮะ รู้สึกว่า Shaman ในตัวมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ไปทาง full Shaman แล้วก็ healer ได้เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะว่าตัวมาทางไหนบ้างฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมใช้ Chaos Knight เนี่ยแหละใช้ไปก่อนนะฮะ แล้ว full Shaman healer ฮะ damage มันค่อนข้างอยู่ที่ Shaman ฮะวันนี้ก็เจอเวทด้วยนะ ถ้าเลือกที่จะไปทางนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่เราจะเจอกับทีมเวทครับ แล้วตอนนี้ Chaos Knight ก็ 2 ดาว 2 ตัวแล้วนะฮะ น่าไปทาง Knight healer เหมือนกันนะ ผมไม่อยากเจอกับเวทสักเท่าไหร่ฮะ แล้วก็ถ้าเจอสปิริตเนี่ยน่าจะเจ็บมากเลยและดูเหมือนว่าเขาจะเล่นเป็นสปิริตด้วยนะฮะ มี Earth แล้วมี Storm แล้ว 4 ตัวแล้วด้วยในตอนนี้ฮะ ฝั่งเราเนี่ยถ้าเล่นเป็นผสานอัศวินแบบ full มันก็ยังพอกันเวทได้นิดหน่อยฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องทำเคลือบเกล็ดนะฮะ และในรอบนี้ฮะชนะไปครับผม เข้าสู่รอบที่ 8 ฮะ มีเป็น Batrider เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวฮะ รอบนี้ผมเอา Nature Prophet ฮะลงไปแล้วกัน เดี๋ยวเรารอ Batrider ฮะขึ้นเป็น 2 ดาวฮะ ค่อยเอาลงไปแทน Nature Prophet นะฮะ อ่ะและในรอบนี้เนี่ยเราเจอกับ Warrior ฮะ Warrior เนี่ย2ดาว3ตัว มีทัสมีเอิร์ธฮะแล้วก็ซาลาด้าด้านหลังก็เป็นแบทไรเดอร์ครับเราก็เสียดัสเซลไป1นะฮะดัสเซลนี่ได้ heal มานิดหน่อยแล้วก็ตายไปผมเอาดัสเซลไว้ด้านหน้าฮะเพราะว่าดัสเซลเนี่ยทำอะไรได้ไม่มากฮะได้มา heal แล้วก็ตายเท่านั้นแหละ <laughs> และเหตุผลที่เอา Chaos Knight ไว้ด้านหลังนะฮะก็เพื่อที่ว่า Chaos Knight เนี่ยผมจับมาเป็นตัวแบกฮะตัวไหนที่เราเป็นตัวแบกเราก็เอาไว้ด้านหลังหน่อยๆฮะส่วน Enchanted ฮะก็มีเสื้อเกราะฮะยืนได้นานในรอบนี้ฮะเอิร์ธเนี่ยก็ไม่ค่อยมี damage สักเท่าไหร่ฮะในรอบนี้ก็ชนะไปครับ มีสปิริตมาแล้วฮะในตอนนี้ครับคือถ้าเล่น Shaman เนี่ยเข้าทางเขาแน่นอนฮะ มาอีกอันหนึ่งแล้วฮะดาบ Paladin Sword ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่า stack ได้หรือเปล่าฮะหรือว่าจะเอาเป็นผ้าคลุมดีผมว่าผมเสี่ยงเอาดาบ Paladin ดีกว่านะฮะไม่แน่ใจว่ามี2อันเดียวมันจะเพิ่มคูณให้แรงขึ้นอีกหรือเปล่านะฮะหากใครมีข้อมูลเนี่ยก็เข้ามาแชร์กันได้นะฮะและตอนนี้ครับดูเหมือนว่าจะดวงดีเลยนะมีเป็นเทียนเวกเตอร์ฮะใกล้จะ2ดาวแล้ว และนี่คือคำตอบว่า stack ได้หรือไม่ได้นะฮะนี่คือผมเล่นในโหมดฟรีสไตล์นะไม่ได้เอามาเป็นคลิปนะฮะแต่ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูแบบชัดๆเลยนะฮะผมใส่ 17 ดาบดูผล heal ของ Omni Knight ฮะขึ้นมาแบบHP จากประมาณ 10% ฮะขึ้นมาประมาณ 75% ได้เลยนะฮะและนี่ก็คือดาบที่ผมใส่แค่ 3 ดาบ ความต่างก็จะชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะฮะคือข้อ heal ที่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่า 17 ดาบเมื่อกี้นะฮะงั้นก็แปลว่าดาบเนี่ยเราสามารถ stack ได้นะลองเอาไปทดสอบในโหมดฟรีสไตล์ดูนะฮะ รอบนี้เจอกับ Summoner มนุษย์ฮะที่มีมนุษย์ก็น่าจะเร่ง mana นะฮะทำให้สแปมลูกได้ดีขึ้นนะอย่างน้อยฮะ mana ก็เด้งเรื่อยๆฮะและจำนวนลูกเขาฮะก็ค่อนข้างเยอะเลยฮะมีทั้งลูกของ Nature Prophet ลูกของเวนอมฮะรอบนี้เนี่ยเราไม่มีตัว skill หมู่สักเท่าไหร่นะฮะนอกจากว่าลูน่าจะออกมาก็จะช่วยงานได้ดีแต่ตอนนี้ลูน่ายังไม่มาสักตัวเลยนะฮะตัว Knight เนี่ยเรามีแค่ Chaos Knight ที่2ดาว2ตัวแล้วก็แบทไรเดอร์เท่านั้นเองนะโอ้โหอยากเล่น Knight แต่ Knight ไม่ค่อยออกฮะจะไป Shaman ก็ติดเวทแน่นอนฮะเจอสปิริตด้วยเพราะงั้นฮะไปทาง Knight ผมว่ายังไงน่าจะดีกว่าไปทาง Shaman full นะฮะและยังไงครับเนี่ย unit ฝั่งเขานี่บานเบอร์เลยนะฮะ Nature Prophet ฝั่งเราก็โดนแข็งไปแต่ก็ไมเดนฟรี <laughs> อีกนิดเดียวฮะไมเดนจะตายเลยฮะแต่ไมเดนฟรีฮะ Nature Prophet ฝั่งเราก็ตีแต่ลูกครับดูสภาพแล้วน่าจะรอดยากนะฮะ อ้าวชนะเฉยเลยด้วยอภินิหาร2ดาว Nature Prophet <laughs> แต่คงไม่ทำ3ดาวเลยฮะเอามาใช้ชั่วคราวฮะรอแบทไรเดอร์รอเทียเวเตอร์ขึ้น2ดาวนะฮะจะลงไปแทนอ่ะ Underlord ในรอบนี้ฮะวันนี้เนี่ยเราเล่น healer นะฮะก็น่าจะเน้นตัว heal ไปและดูเหมือนว่า Vigilante เนี่ยจะมีแค่ทีมเดียวนะเพราะงั้นฮะวันนี้เลยกล้าเลือกเอนโนนะฮะปกติเนี่ยไม่ค่อยกล้าเลือกเอนโนนะเพราะว่าเอนโนเป็นตัวที่ใช้ skill บ่อยมากๆฮะทำให้ตายง่ายมากๆครับเมื่อเจอกับ Vigilante ฮะตอนนี้แบทไรเดอร์ใกล้จะ2ดาวฮะแม็กนัทขึ้นมา2ดาวสักก่อนนะฮะสุ่มกันต่อครับ แดสเซอร์ดีกว่าโอเคครับได้เวลาตัดสินใจจริงจังฮะว่าจะไม่เล่น Shaman อ้าวแดสเซอร์อีกตัวหนึ่ง รอบนี้เจอกับป่าเถื่อนครับเป็นป่าเถื่อนแบบ4เลยนะฮะมาพร้อมกับบีโป้2ดาวครับป่าเถื่อน4เนี่ยก็มีผลทำให้ตัวที่ summon ออกมานะฮะหรือว่าตัวบีโป้เนี่ยที่จะแบ่งแยกออกมาเนี่ยเก็บ stack ได้นะฮะเมื่อโจมตีเรื่อยๆก็เป็นผสานที่น่าสนใจฮะและในตอนนี้ครับฝั่งเขานี้ต้องการตัว Enchanted และก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับไม่น่าตกใจอะไรฮะเพราะว่าเรามี Chaos Knight แต่ Chaos Knight ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันฮะโอ้โหมีโป้บานเบิร์ดเลยแล้วก็ตายไปด้วย skill ของตัว Summoner ฮะที่เป็น skill ของ Nature Prophet ฮะตอนนี้เหลือแค่ Enchanted ตัวสุดท้ายนะฮะกับ Anesis ที่ไม่มีอะไรมากมาย แล้วฝั่งเราเนี่ยก็มีผสาน healer แล้วนะฮะทำให้ spam heal ได้ค่อนข้างดีฮะกว่าจะตบตายแต่ตัวเนี่ยก็นานอยู่ถ้า damage ไม่ถึงฮะชนะไปในรอบนี้ครับ โอเคฮะแบทไรเดอร์2ดาวฮะ Enchanted ก็2ดาว2ตัวฮะมีแวว3ดาวเหมือนกันตอนนี้ไปผสานโทคู่กับ Knight ก่อนนะส่วน Nature Prophet ฮะก็คงจะไม่ได้ใช้นะผมว่าผมจะไปทาง Knight Full คู่กับ Full Healer เลยและตอนนี้ฮะทีมเรเตอร์ฮะมา2ดาวครับไปแทนเดโซก่อนเอาผสาน Shaman ครับ และในรอบนี้เนี่ยเจอกับทีมไม่มีผสานฮะเป็นทีมที่เน้นดาวลงมาก่อนนะฮะซึ่ง2ดาวก็ครบทุกตัวแล้วนะฮะ Anti-Mage นี่ก็มา burn mana ไม่ burn เดหมาไม่มี mana ฮะและอย่างที่เห็นฮะเอนโนเนี่ย spam heal ฮะตีไม่เข้าเลยหมาเลือดแทบไม่ลดเลยนะฮะไหนยังจะมีดาบ Paladin อีกฮะ Paladin Sword เพิ่มผล heal ฮะทำให้ heal แรงขึ้นครับถ้าเก็บเอนโนก่อนไม่ได้นะฮะเอนโน spam heal แบบนี้ผมว่ายังไงก็น่าจะชนะไปในรอบนี้ครับ เท่าที่มองดูฮะวันนี้อาจจะแพ้เวทอาจจะแพ้ Hunter Vigilante นะฮะถ้าเอโนตายก่อนเนี่ยคือจบฮะอ่ะตอนนี้ครับมีเป็น Enchanted พร้อมกับลูน่าและโอ้โห Chaos Knight อีก2ตัวขาดอีกแค่ตัวเดียวฮะจะ3ดาวแล้ว รอบนี้เจอกับ Hunter Vigilante ฮะมีตัวแท้งเป็น Anti-Mage 2ตัวและมาพร้อมกับฮอปเกนฮะสาย buff ฮะเพิ่มความเร็วในการโจมตีฮะผมว่าถ้าเจาะเข้าไปถึงตัวแนวหลังได้แบบสบายๆแบบนี้นะฮะไม่แน่เหมือนกันว่าเราอาจจะพอสู้ได้แต่อย่างที่เห็นในรอบนี้เนี่ยเขาเลเวล6แล้วนะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นสายเร่งเลเวลหรือเปล่าจำนวนตัวเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะเลยฮะแต่ยังไม่มี3ดาวฮะโอเคเดี๋ยวเราทำ3ดาวก่อนค่อยว่ากัน เอาไอเทมมาแบบนี้ฮะผมว่าผมเอา Necronomicon ให้กับแบทไรเดอร์ฮะเข้าสู่โหมดสแปมลูกครับ ตัวก็เต็มสนามแถมอาบาดอนก็มาอีกตัวหนึงฮะตอนนี้ต้องขาย Nature Prophet ทิ้งไปฮะเก็บไว้ตั้งนานไม่ขายสักทีฮะตอนนี้ Chaos Knight 3ดาวเลยครับ อยากได้ Enchanted อีกสักตัวหนึ่ง <laughs> เพราะงั้นฮะ Bat Rider ผมไม่ปั้นแล้วกันฮะดูแล้วน่าจะไม่มีแววขึ้น3ดาวเลย Dazzle ฮะอาจจะพอมีโอกาสบ้างนะฮะรอบนี้เราเจอกับ Warrior ฮะมาคู่กับ Eno สาย heal ครับเรียกได้ว่าเอามา spam heal ครับน่าจะเป็นทีม Full Warrior ฮะแล้วก็เน้นยืนถึกแน่นอนฮะอาจจะตีเข้ายากหน่อยนะฮะแต่ฝั่งเราเนี่ยมี spam heal ฮะและ Chaos Knight เนี่ยก็3ดาวแล้วฮะ3ดาวเนี่ยก็ทำให้ทุกๆตัวที่เป็น Knight นะฮะไม่จำเป็นต้องยืนติดกันก็ได้เกราะนะฮะนี่คือผลของ Chaos Knight 3ดาวและในตอนนี้ Bat Rider ก็ยังไม่ตายฮะ skill ก็โคตรบ่อย ลูกก็ออกมาแบบเรื่อยๆฮะตัว damage ฝั่งเขาก็น่าจะไม่มีแล้วนะฮะมีแค่เอนโดฮะเป็นทีมที่เล่นยากมากๆนะครับถึงแม้ว่าซาราด้าในตอนนี้เนี่ยถูก buff ขึ้นมาทำให้ตีแรงขึ้นแล้วฮะแต่ก็ทำอะไรได้ไม่เยอะนะฮะ เข้าสู่รอบที่ 14 ฮะผมจะยังคงอยู่เลเวล 4 ฮะหาตัว Enchanted ครับอีกแค่ 2 ตัวฮะไม่ออกมาฮะเจอเป็นลูน่าแล้วก็โอมนี้ไหนครับ วันนี้ไม่มีคนเล่น Shaman ฮะแต่ก็หายากหาเย็นฮะลงสักทีหนึ่งแล้วกันนะ ในรอบนี้ฮะเจอกับมนุษย์ครับเมผสาน Shaman ด้วยฮะดูเหมือนว่าจะเป็น 4 มนุษย์ฮะทำให้ mana เนี่ยเด้งเร็วมากๆนะฮะเน้นๆไปที่ตัวสแปมลูกฮะแต่ตัวสแปมลูกอย่างเวนอมเนี่ยยังเพิ่ง 1 ดาวอยู่นะฮะส่วน Nature Prophet ครับ2ดาวแล้วครับแต่ไม่มี Shaman แล้วก็มาพร้อมกับฮอปเกนฮะสาย damage ฮะระเบิดลงมาในตอนนี้ดูแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเพราะว่า mana เนี่ยเด้งเร็วเวนอมเนี่ยก็ 1 ดาวเท่านั้นเองฮะแต่อย่างที่เห็นฮะลูกๆนี่เต็มเลยแล้วฝั่งเราเนี่ยไม่ค่อยมีตัวที่ใช้ skill หมู่เท่าไหร่นะฮะนอกจากว่าแบทไรเดอร์ฮะแต่ก็มีเงื่อนไขฮะว่าจะต้องยืนติดกันครับเอนโนเนี่ยก็ลดเลือดฮะตามพิษนะฮะทำให้ late game เนี่ยอาจจะมีผลแพ้อยู่เหมือนกันนะถ้าเจอกับทีมนี้ ตอนนี้เรียกได้ว่าช่องโคตรเต็มฮะผมต้องสุ่มหา Enchanted ครับอีก 2 ตัวโอ้โหเจอเป็น Dazzle Dazzle ก็ขาดอีก 3 ตัวฮะโลภมากจริงๆวันนี้เดี๋ยวสุ่มกันต่ออีกนิดหนึ่งฮะ Enchanted อีกตัวหนึ่งครับไปเวล 5 ก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอา Dazzle ฮะลงไปทำผสานโถ
We will send you to the Nether Realm.
พอดีเลยนะฮะรอบนี้เนี่ยเจอกับ Spirit เวทเป็นฮอปเกนสาย damage ด้วยฮะน่าจะแรงโคตรๆเลยนะฮะไหนของเราก็เพิ่งขั้นหนึ่งฮะน่าจะทำอะไรได้ไม่มากฮะและตอนนี้ Delta Slam มาฮะโอ้โหแบทไรเดอร์ใกล้จะตายแล้วเรียบร้อยฮอปเกนเก็บไปฮะและตัว3ดาวเขามีเป็นลิสครับมาอีกรอบหนึ่งฮะ Delta Slam โดน Chaos Knight ไปเต็มๆฮะจะ heal ขึ้นทันหรือเปล่าฮะแดซเซอร์พยายาม heal ให้นะฮะเอนโดก็ spam heal ฮะตอนนี้ HP ก็พอได้อยู่น่าจะเก็บชัยชนะไปได้อยู่ในรอบนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อฮะ Enchanted ครับ อีกสักตัวหนึ่งฮะ จะมีไหมฮะ โอ้โห ดัสเซลดัสเซลอีก 2 ตัวยังไงครับเนี่ย โอ้โหอับันดอนอ่ะสลาด้าฮะ ผมดึงมาพยายามจะไปเคลือบเกตนะฮะ แต่เอาไว้ก่อนแล้วกันฮะ และตอนนี้ครับมาแล้วฮะ Enchanted 3 ดาว อะไรลงไปอะไรขาด เอ้า เมื่อกี้ดึงดัสเซลลงมาฮะ ตอนนี้ลงลูน่าไปแทนนะฮะ ไม่ได้ภาษาโทไม่เป็นไรฮะ และรอบนี้ก็เจอกับมนุษย์ summoner ฮะ พอดีเลยลงลูน่าไปพอดีเลยนะครับ ได้ทำ damage กระจายหน่อยฮะ ได้เคลียร์ลูกๆหน่อย ส่วน Enchanted 3 ดาวก็มีผลทำให้คนที่โจมตี Enchanted จะมีโอกาสที่จะ slow นะฮะ slow แบบโคตรๆเลยทำให้ Enchanted ก็เหมาะที่จะเป็นตัวแนวหน้าฮะ แต่เดี๋ยวต้องหาไอเทมให้เธอเนี่ยยืนได้นานๆหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เสื้อเกราะอยู่ที่เทียมเวกเตอร์ฮะ แต่เทียมเวกเตอร์ตายไปแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไอเทมใหม่นะครับ เอาละฮะเคล็ดลับความถึกของเราเราจะใช้เป็นเสื้อเกราะ tier 3นะฮะ โอ้โห โคตรถึกเลย แต่มีข้อเสียหน่อยตรงที่ว่ามันอาจจะลดความเร็วในการโจมตีฮะ ซึ่ง Enchanted เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการโจมตีอยู่ละ เอามายืนถึกๆทำ debuff ทำ slow เท่านั้นนะฮะอ่ะตอนนี้ฮะลูน่ามาอีกตัวหนึ่งพอฮะ เก็บตังค์กันก่อน และในรอบนี้ก็เจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะ ฝั่งเขาเวล 6 แล้วนะ โอ้โห 3 ดาวมีเป็น Spirit Breaker ฮะ มาครับ มาล้วงแดสเซลฮะ น่าจะโดนเก็บตายไปฮะ โดนตีไม่กี่ทีก็ตาย แต่ก็ฮิวสู้ขึ้นมายืนได้อีกนิดหน่อยนะฮะ โอ้โห ยังไง ยังไงยังไม่ตาย เยอะไว้ฮะ อย่าเพิ่งตายครับ ไม่ทันแล้วฮะ เรียบร้อยไป ต้องบอกเลยว่าฝั่งเรานี่ damage ไม่จัดมากฮะ เจอกำยำแบบนี้ เจอป่าเถื่อนแบบนี้ฮะ เกมยื้อก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกันนะฮะ ยิ่ง Spirit Breaker เนี่ย3ดาวแล้วด้วยนะ แต่ก็ตายไปแล้วฮะ โอเค ตอนนี้เหลือเอนโดตัวสุดท้ายชนะไปในรอบนี้ครับ มาต่อกันที่เฮียมโหดครับมีป่าเถื่อนแล้วก็มีโป้3ดาว มาพร้อมกับ summoner ขั้นหนึ่งด้วยนะฮะ โดยการเอาไลแคนมาคู่ครับ ซึ่งก็เน้นไปทางป่าเถื่อนฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีโป้เนี่ยใส่ไอเทมเป็นอะไรนะ และในตอนนี้ฮะฝั่งเขาต้องการตัว Chaos Knight ฮะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ไปฮะ เพราะว่าไม่มีตัวอยู่ใกล้ๆเลยมีโป้ตอนนี้ก็ยังไม่ตายฮะ ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเราดี damage ไม่ได้จัดมากนะฮะ มีดีคือยืนนานเน้นยื้อฮะ และตอนนี้ก็ตายไปแล้วฮะ อ้าวเอนโดได้มาเป็น Vanguard แสดงว่ามีโป้เนี่ยใส่มาเป็นไอเทม Vanguard นะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะ แต่อาจจะไม่เจอไอเทมดีๆ เข้าสู่รอบที่ 19 ฮะอับันดอนมาอีกตัวนึงครับ ผมว่าผมจะไม่สุ่มละ ต่อให้ดัสเซลเนี่ยใกล้จะ 3 ดาวนะฮะ แต่ผมว่ามันก็ไม่น่าคุ้มฮะ ลูน่า 3 ดาวก็เก็บอีกนานเลย ไปเวล 6 กันเลยดีกว่า อยากได้เงินฮะ อยากได้ชัยชนะต่อเนื่องฮะ ตอนนี้เป็น Full Healer แล้ว รอบนี้เจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะก็เป็นทีมที่ Spirit Breaker ฮะ3ดาวนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เจอกันเรายัง5ตัวตอนนี้6ตัวฮะอาจจะพอสู้ได้นะฮะและตอนนี้ก็เป็น Full Healer แล้วฮะเรียกได้ว่าเป็นสาย spam heal แบบเต็มตัวครับแน่นอนฮะ Enchanted ของเราน่าจะตายยากแน่นอนฮะเกราะก็หนา spam heal ก็เอนโนฮะยังสแปมอยู่เรื่อยๆซึ่งถ้าหากว่าเอนโนตายก่อนเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วนะฮะประเด็นหลักของเราจะอยู่ที่เอนโนฮะซึ่งทำให้เราเนี่ยจะแพ้ทาง Vigilante สุดๆเลยส่วนทีมอื่นฮะก็ยังพอสู้ได้ฮะยกเว้นทีมเวทสปิริตเนี่ยก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่ง เข้าสู่รอบที่ 20 ฮะ ตอนนี้เดี๋ยวจะลงเลเวลรัวๆนะฮะ เพราะว่าเราจะไปทาง full Knight เพื่อที่จะไปสู้กับเวทครับเนี่ยฮะ อย่างที่เห็นฮะ มันจะมีเวท 2 ทีมฮะ เป็นเวทสปิริตที่ค่อนข้างน่ากลัวครับ เพราะว่าระวังตัวแบบแนวกลาง แล้วก็มีทีมหนึ่งเป็น Vigilante ฮะ ซึ่งน่าจะไปทาง full Hunter เอนโนของเราที่เป็นตัว spam heal เนี่ยจะตายไปอย่างรวดเร็วนะฮะ พูดไม่ทันขาดคำตอนนี้ก็มาแล้วฮะ เป็น Hunter แต่ไม่มี Vigilante ฮะอาจจะมีการเปลี่ยนตัว เพราะงั้นครับเรายัง spam heal ได้อยู่นะฮะ แต่ฝั่งเขานี่ก็มีไร้หัวใจขั้น2นะฮะจอเกราะซึ่ง Knight ของเราก็แค่ขั้น1เองนะครับ ยังไม่2สักทีฮะรอเลเวล ซึ่ง 4 ตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะไปทาง full Knight เลยฮะ เพื่อที่ว่าจะไปสู้กับเวทนะครับ แต่ตอนนี้ฮะ Chaos Knight ของเราน่าจะไม่ไหวแล้วฮะ เป็นทั้งแท้งเป็นทั้ง damage เรียบร้อยไปครับแต่ก็ยังเหลืออีกเยอะชนะไปในรอบนี้ฮะ ไอเทมในรอบนี้ฮะผมว่าผมเอาไอเทมให้ Chaos Knight หน่อยแล้วกันฮะตั้งแต่ต้นเกมนี้ยังไม่มีไอเทมใช้เลยนะฮะใส่เป็น Paladin Sword ซึ่งเพิ่ม damage ฮะสำหรับ Chaos Knight ฮะถ้าเล่นเป็นตัว damage เนี่ยน่าจะเน้นไปทางโจมตีเร็วนะฮะเพราะว่าการโจมตีของ Chaos Knight เนี่ยแรงอยู่แล้วฮะเนื่องจากว่าตัวเองเป็นปีศาจนะครับเน้นเร็วดีกว่าเลยหยิบมาเป็น Butterfly ฮะได้ทั้งเร็วได้ทั้งแรงได้ทั้งหลบด้วยนะฮะตอนนี้ไปเวล7แล้วฮะน่าจะตามคนอื่นตามเลเวลคนอื่นทันละแล้วก็ลงเป็นลูน่าไปฮะตอนนี้ก็เป็นอัศวินขั้น2ครับ รอบนี้เจอกับเวทมนุษย์ครับมาดูนะว่าจะไหวไม่ไหวฮะ3ดาวมีเป็นไมเดนและก็ลิสด้วยลิสนี่ใส่มาเป็นเดกอนฮะเรียบร้อยเทเมเตอร์ตายไปก่อนเลยฮะไม่ทันได้ฮิวไม่ทันได้เด้งเลือดจากนั้นลิสก็ ultimate ต่อฮะทำ slow ไปชิ่งกันไปโอ้โหเอนโดของเราไม่รอดเลยฮะตอนนี้แต่ตัว heal ของเราก็ยังอยู่ฮะมีเป็นเอนชานเทสกับดัสเซลฮะยังพอที่จะ heal ฟื้นคืน HP ได้นิดหน่อยนะฮะถึงแม้ว่าจะสแปมได้ไม่ดีเท่ากับเอนโดฮะก็พอถูๆไถๆไปได้ฮะลิสตัวสุดท้ายในรอบนี้ฮะชนะไป นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งฮะที่ผมรีบลงเลเวลนะฮะไม่หาลูน่า3ดาวนะครับก็เจอกับทีมเวทฮะมันก็จะหนักหน่วงหน่อยเพราะว่า skill ทีเนี่ยหายไม่ทันได้ฮิวฮะต่อให้ลูน่า3ดาวฮะบางทีมันก็อาจจะสู้กับทีมเวทไม่ได้นะฮะยิ่งเราวางกลางด้วยเจอสปิริตทีฮะอาจจะไม่จบ รอบนี้เป็นเหี้ยมโหดครับมีผสานโรกแล้วก็3ดาวเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นแม็กนัทแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูฮะว่ามีโป้ฝั่งเขานี่จะใส่เป็นไอเทมอะไรฮะน่าจะเปลี่ยนแล้วนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีรอบเลือกไอเทมและเหมือนเดิมฮะฝั่งเขาต้องการตัว Chaos Knight ครับมีแม็กนัทพยายามมาตีแต่ damage ไม่น่าจะถึงครับมีโป้ตายไปตอนนี้ได้มาเป็น Mekansm เอ๊ะมีโป้ Mekansm เหรอฮะเป็นไอเทมที่ไม่น่าจะเข้ากับมีโป้เหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่ามันอาจจะ heal ได้หลายๆตัวแต่กว่าจะแตกตัวนะและ heal ทีนี้ก็ไม่ใช่ว่าเยอะเลยนะฮะ750 เองทีมเขานี่ใส่เป็นหมวกเหี้ยมโหด2ใบนะครับก็ทำให้เป็น full เหี้ยมโหดแต่ไอเทมเนี่ยไม่ค่อยมีใช้ฮะมีโป้ก็ใส่แค่ Mekansm ซึ่งผสาน full เหี้ยมโหดในวันนี้ฮะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะฮะไม่มี assassin เลยไม่มีปีศาจสักเท่าไหร่เลยด้วย แล้วก็มาถึงทีมที่ผมหวั่นๆมาตั้งแต่ต้นเกมนะฮะสปิริตครับฝั่งเขานี่เลเวล6นะฝั่งผมเลเวล7ฮะฝั่งผมเยอะกว่า1ตัวนะฮะและฝั่งเขานี่3ดาวมีเป็นเอมเบอร์มีเป็นสตอมแล้วนะฮะตอนนี้ลิสกิลมาลีน่าก็ดูเหมือนว่าจะฉีดไปแล้วฮะมีแต่ damage จัดๆไหนจะมีฮอกเก้นฮะระเบิดลงมาอีกในขนาดสปิริตหรือเดลต้าสแลมเนี่ยไม่ได้ทำงานนะดูเหมือนว่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะฮะเพราะว่า damage จัดมากๆเลยแพ้ไปในรอบนี้ฮะ เดี๋ยวต้องไปวัดกันอีกทีในตอน full Knight นะฮะ หรือถ้า full Knight เอาไม่อยู่ผมจะเอาเคลือบเกล็ดขั้นหนึ่งโดยการดึงเอา healer ออกขั้นหนึ่งนะฮะ รอบนี้เจอกับกำยำฮะ3ดาวมีเป็นสนับไฟเพิ่มขึ้นมานะ และดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่สนับไฟฮะบิสเซนแบ็กกับจักเกอร์นอตก็จะ3ดาวขึ้นมาด้วยละมั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดนะเขามีแค่สปิริตเบเกอร์ฮะที่ 3 ดาวเท่านั้นเองนะ ไม่เจอกันนานนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะแล้วกดยากกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ฮะบิสเซนแบ็กตายไปเอนโดนี่เขาพยายาม heal ฮะพยายาม spam heal ยื้อให้ได้มากที่สุดฮะเพื่อให้ Chaos Knight ฮะทำ damage ให้ได้มากที่สุดฮะแล้วก็เรียบร้อยไป เอาละครับไอเทมในรอบนี้เนี่ยผมว่าผมจะเอาเป็น Radiant ละกันฮะไหนๆ damage เราน้อยนะฮะเราก็ต้องเอา Radiant เนี่ยมาช่วย burn ทำ damage นะฮะแล้วก็เน้นยืนนานแต่จะเอาให้ใครเนี่ยใส่ให้กับเทมเตอร์ไปแก้ขัดละกันนะฮะโอเคอาบาดอน2ดาว2ตัวผมว่าผมไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวขอโอมนิดไนท์ฮะ2ดาวสักทีหนึ่งฮะก่อนขึ้นไป8นะครับอ่ะลูน่าฮะใกล้จะ3ดาวโอมนิไนท์2ดาวครับโอเคเดี๋ยวเราเอา Radiant ให้กับโอนิไนท์ไปมีผสานไนท์ฮะคิดว่าโอมนิไนท์เนี่ยน่าจะตายยากกว่าเทียนเบเตอร์นะครับ
Let's do this, team.
รอบนี้เจอกับมีโป้ฮะ full เหี้ยมโหดมาลองดูฮะว่ามีโป้นี่จะเปลี่ยนไอเทมไปแล้วหรือยังนะฮะ full เหี้ยมโหดฝั่งเขาน่าจะมีผลกับเราอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า Chaos Knight นี่ตีใกล้แต่เรามี healer ฮะมันก็จะยื้อได้นานหน่อยๆครับพร้อมกับไอเทมที่ผมเลือกมาฮะดาบ Radiant ฮะเอามา burn HP ครับต่อให้ไม่ได้โจมตีฮะก็ สามารถสู้ได้นะฮะและดูเหมือนว่าบีโป้ยังจะใส่เป็น Mekansm อยู่นะครับส่วนเอนโนฮะได้มาเป็น Wardmere Offering ฮะก็ทำให้พันธมิตรรอบตัวเอนโนฮะมีความสามารถในการดูดเลือดด้วยนะครับและก็เรียบร้อยไปโอ้โห ดาบ Radiant ฮะหยิบมาคือคุ้มค่าคุ้มค่ามากรอบนี้เจอกับเวทสปิริตฮะผมพยายามเร่งเวลอยู่นะฮะเพื่อที่จะทำ full Knight ซึ่งจะได้ก็ตอนนู่นอะเลเวล9นะฮะและก็เรียบร้อยไปฮะ Delta Slam รอบเดียวถึงก็หายหมดเลยเป็นทีมที่แพ้ทางมากๆฮะคิดอยู่ว่า full Knight อาจจะไม่ไหวด้วยซ้ำนะฮะอาจจะต้องทำเคลือบเกตด้วยนะแพ้ไปในรอบนี้ครับ นี่คือเขาเวทขั้นเดียวฮะแต่สปิริตเนี่ยแรงมากๆเลยนะฮะส่วนอีกทีมหนึ่งก็ full เวทฮะโอ้โห ตอนนี้ฮะดูเหมือนว่าเวทจะหลุดไปทีมนึงครับเหลือเวทสปิริต full กำยำ full Warrior ฮะที่มีเคลือบเกตและก็เรียบร้อยไปแพ้ให้กับทีมกำยำนะฮะเท่ากับว่า3ทีมที่เหลืออยู่ตอนนี้ฮะก็เป็นทีมเหี้ยมโหดครับที่เป็นมีโป้เป็นทีมกำยำฮะแล้วก็สปิริตดูสภาพแล้วฮะผมอาจจะต้องรับมือกับผสานสปิริตนะฮะซึ่งอาจจะต้องทำเคลือบเกตนะแต่เดี๋ยวเราจะลองไปทาง Knight full ก่อนนะฮะดูซิว่าไหวไม่ไหว และรอบนี้เนี่ยเราก็เจอกับกำยำครับพูดถึงกำยำฮะหลังๆเราก็เริ่มเจาะไม่ค่อยเข้าแล้วเหมือนกันฮะยิ่ง late game เนี่ยเลือดเขาก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะดาบ Radiant ที่ได้มาก็อาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากนะเพราะว่าเลือดเขามหาศาลมากๆเลยเกมเบเตอร์ตอนนี้ตายไปฮะโอมนีไนท์ของเราก็ตายไปฝั่งเขาฮะมีเอนโนที่ขโมย item ฮะขโมยดาบ Radiant ไปครับโอ้โหหยิบมา burn เขาแต่ดูเหมือนว่าฝั่งเรานี่จะโดน burn ซะเองนะฮะแต่ฝั่งเขาก็เหลือตัวไม่ได้เยอะมากฮะเหลือสปิริตเบเกอร์เหลือเอนโนเหลือสนัฟไฟฮะตัว damage หลักๆเนี่ยไม่ได้มีมากมายฮะแต่ต้องรีบฆ่าเอนโดนะครับไม่งั้นนี่โดน burn ตายก่อนแน่นอนเอาละฮะตอนนี้เหลือเอนโดตัวสุดท้ายครับเรียบร้อยฮะชนะไปครับแล้วฝั่งเขามีเป็นดาบดีวายด้วยฮะโอ้โห ที่พิเศษกว่านั้นก็คือบีโป้เนี่ยสู้กับสปิริตได้นะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ยเราต้องสู้กับบีโป้ฮะอ่ะเดี๋ยวเอาดาบดีวายให้กับลูน่าไปนะฮะตีไกลๆไม่ต้องโดนลด damage นะฮะเพราะว่าผสานเหี้ยมโหดเนี่ยลด damage ของ Chaos Knight แน่ๆครับเพราะงั้นครับผมเอาดีวายให้กับลูน่าดีกว่านะฮะแล้วก็ไปเลเวล9ฮะน่าจะปิด job กันเลยอ่ะเดี๋ยวสุ่มหากันนิดหนึ่งครับเผื่อว่าจะเจอ Knight จะได้ทำไปเป็น full ฮะแล้วก็เจอเป็นสเวนฮะผมเก็บไวเปอร์ไว้กะว่าจะไปทางมังกรนะฮะ ผมสงสัยมากเลยว่าเขาสู้กับสปิริตได้ยังไงนะฮะปกติเนี่ยมีโป้น่าจะแพ้สปิริตนะแต่ถ้าให้เดานะครับผมว่าอาร์เนซิสเนี่ยขโมยตัวไม่เอมเบอร์ก็สตอมครับทำให้พลิกเกมมาชนะได้นะฮะอ่ะมาดูกันในเกมนี้ฮะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรฮะเนื่องจากว่ามีโป้3ดาวเขาเนี่ยไม่มี item นะครับส่วนอาร์เนซิสรอบนี้ฮะต้องการตัว Enchanted ฮะซึ่งไม่ได้ไปฮะเรียบร้อยชนะไปในรอบนี้ฮะ การเลือกภาษานะฮะมีผลมากๆเลยฮะโดยเฉพาะภาษาเหี้ยมโหดเนี่ยบอกเลยว่าถ้าไม่มี assassin ไม่มีปีศาจไม่มีตัวอะไรที่ damage จัดๆฮะยิ่งเจอ hunter เนี่ยยิ่งไม่ควรเลือกเลยนะฮะเพราะว่าถ้าตัวเหี้ยมโหดเนี่ยเข้าไปล้วงตัวด้านหลังไม่ถึงฮะจะโดนยิงฟรีและเจ็บมากๆครับน่าเสียดายที่มีโป้3ดาวนะแต่ไม่มีไอเทมเพราะว่าเลือกเป็นหมวกเหี้ยมโหดถึง2ใบนะฮะรวมทั้งรั้วด้วยซึ่งถ้าเขาได้ไอเทมที่ดีกว่านี้ครับผมอาจจะแพ้ก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ฮะอยู่กันกับ Full Healer ฮะซึ่งไม่ได้ทำบ่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเจอกับ assassin เนี่ยผมไม่ทำแน่ๆฮะ assassin เนี่ยลด heal ไม่ขึ้นฮะแพ้ทางสุดๆแต่โชคดีฮะวันนี้ไม่มี assassin ครับแล้วก็ไม่มี Slark ไม่มี Spectre ไม่มีอะไรเลยโอ้โห เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะที่กดสมัครสมาชิกกันเข้ามานะครับตรงนี้ก็มีส่วนร่วมทำให้ช่องนี้ฮะเติบโตขึ้นมากๆครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ